สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกันคือเก่าเนาะ พบพ้อกับสาวหนิงบ้านนาเนาะ มื้อนี้สาวหนิงมาสิแกงเห็ดเนาะพี่น้อง น้องสาวแบ่งให้เนาะ สิแกงกินอยู่นาเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลย นี่เห็ดพี่น้อง เห็ด ต้มซะก่อน อันนี้มันเป็นเห็ดดินดอกนาเนาะพี่น้อง เฮาต้มมันหืนเนาะ ต้มน้ำมันออกแล้วเฮาค่อยแกง จักมันใช่ละเห็ดนะ นี่ดิ อันนี้เห็ดเผิ่งเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้วใส่ถุงออกมาสิแกงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาต้มเห็ดดินดอกนาก่อน มันหืนเนาะ ถ้าเฮาแกงโลดมันอยากหืนอยากอันนะ บ่อยากแซ่บ เฮาต้มน้ำมันซะก่อน เห็ดอันนี้ ควัน ควัน อุ้ย แสบตา แสบตา แกงไว้ เอ้ย แกงไว้กินเที่ยงเนาะ สิลงไปอัน ใส่ปุ๋ยมัน แกงแล้วแล้วสิใส่ปุ๋ยมันซะก่อนเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้มเรียบร้อย บัดนี้ก็สิแกงแล้วเนาะ สิใส่เห็ดตัวนี้ลงไป เห็ดเผิ่ง เปื้อนแท้บัดนี้ หมิ่นน้ำเห็ดเหี่ยใส่เลย อะเจ้า น้องสาวหลามันเอาเห็ดขมมาให้พี่แล้วเนี่ย นี่เจ้าค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ ตอนเที่ยง อันนี้ยังเช้าอยู่ อันนี้ส้มใบอันขี้ม้อน ใส่ไปจักหน่อยก่อนให้มันส้ม นี่มะพริก ใส่พริกลงไป เห็ดเผ็ดบ่ได้พี่น้อง พิษกระเพาะ มีแต่แนวบ่ดี โอ้ย กระเพาะก็บ่ดี มดลูกก็บ่ดี กินเผ็ดก็บ่ได้ บ่ได้มักเผ็ดแท้ๆ กินบ่เผ็ดก็บ่อยากแล้ว กินก็ได้ เดี๋ยวยังแต่ขั้นตอนใส่แป้งนัว เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง ก็มีแต่เกลือ แป้งนัว ปลาแดกเท่านั้นแหละเนาะ สามอย่าง แกงเห็ดบ้านเฮาบ่ยากพี่น้อง แกงหยังกะอย่า มันสิปรุงแต่ทอด แต่ส่ำนี้แหละ บ่หลายปานใด เพราะพ่อแม่เฮาพากินแบบนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันพดเนาะพี่น้อง ตอนปรุง พดแล้วเนาะพี่น้อง ยานี่ประเทน้ำลง อันนี้ยายหนิงก็สิปรุงเนาะ ปรุง อันนี้ปลาแดกใส่ลงไปเลย อ้าย แสบตา แสบตา ควันเข้าตา แป้งนัวกับเกลือบ่ได้ใส่ น้อยหนึ่ง ใส่แป้งนัวลงไป ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวถ่าให้มันผดอีกเนาะพี่น้อง แล้วก็สิปาดขาเห็ดเบิ่งเนี่ย กระดอกกระเดี้ย ขาเห็ดเผิ้ง อันนี้ดอกมันเนาะ เพิ่นปาด อันนี้เห็ดอันเนี้ยก็เห็ดขี้หมิ่นเด้พี่น้อง อันนี้คล้ายๆกับเห็ดเผิ้ง น้องสาวไปหา เอื้อยผัดยากงัว บ่ได้ไปนำน้อง ยากลูกกับอันนั้น มีลูก บ่มีผู้อยู่นำลูก คันสามีก็ไปหาปลาแต่บ่ทันได้แจ้งพู้นเนาะ เครื่องปรุงเฮาก็มีเท่านี้เนาะ เกลือ ถ้ามันจางเฮาก็ใส่เกลือลงไปอีกเนาะพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว โอ้ย น้องสาวผัดว่าไปเอาเห็ดขมใส่ให้ข่อยดอกหนึ่งสองดอก โอ้ย เสียหน่อยหนึ่งพี่น้อง ขมหน่อยหนึ่ง ว่าจะกินแกงเห็ดแซ่บๆ ขมจ้อย คือสิสุกแล้วแหละ ผดแต่เหิงละ เห็ดกินเลย เฮามาเก็บเห็ดเบื่อมากินบ่จักเนาะ มากินก็เป็น เฮาไปเก็บเห็ดขมมาก่อน ขม เบิ่งอันนี้มันเห็ดขมหรือเปล่า เอิ้นป้ามาเอาไปกินอยู่ ลาวสิขมอยู่ บ่เป็นหยังดอก ผู้เฒ่ามักขมอยู่ <laughs> กินได้อยู่ดอกเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อ มันบ่ทันได้กินเนาะพี่น้อง สิไปใส่ปุ๋ยมันก่อน เพราะว่าแกงไว้เนาะ พอเขาล้างไว้เดี๋ยวมันสิซ้ำสิเน่าก่อน บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย